หยิบขันด้วยหยิบขันมาด้วยเออหยิบขันมาเลย
มาอีกแล้วขันตระกูลนี้เลย แม่ไอสัตว์ห่อผ้า มาอย่างดีลาก็ขึ้นโอ้ยชิบหาย โอ้ย กูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มึงเสียไปอะไรขันเนี้ย
สองพันค่ะ
สองพัน
นานแล้วค่ะ
จบยังสองพันจบเลยมั้ย
จบเลยค่ะ
สองพันอ่ะ ว่าไปขันนี้มูลค่าสองพันนะครับไอสัตว์ถูกเหลือเกิน ไว้ข้างมันถือไว้ ได้ ไว้เอาไปทิ้งเดี๋ยวจะขอไปทิ้ง ไว้ข้างก่อนเอามาใกล้ๆจับ มีตังแดกเปล่ามึงดูดิอาชีพอะไร ทั่วไปเงินเดือนเท่าไหร่ไอ้วันเท่าไหร่
ตอนนี้ไม่ได้ทำ
เอาเงินไปเก็บอย่าหยอดทำบุญไอ้เหี้ยเอาไปพี่ผายอย่าทำกรรมกระแสรู้ป่ะใส่กระเป๋าไว้ มึงเสียค่าขันสองพันไอ้เหี้ยแล้วกูอะได้เหี้ยอะไร ไม่ได้เหี้ยอะไรจากมึงเลยสัตว์ หายเอาหยอดไว้ตู้อะ ใส่ตู้ ทำอะไรติดขัดรับขันมาทำอะไรไม่ขึ้น ไม่ถูกใจใครผิดไปหมดครอบครัวทะเลาะกันตลอดมีแต่เรื่องเสียเงินทำมาหาแดกลำบากอายุสี่สิบรับจ้างทั่วไปเออเอา กินเลยครับกูใส่ตะกร้าเอาไว้ ข้าวมีกินเปล่า ข้าวมีแดกเปล่าไม่มีแดกเอากลับคืนไปเอายังไงเฮ้ยเอาข้าวคืนไปกูไม่เอา เอาให้กลับไปกินนู่นไอ้เหี้ยดูตรงแล้วแม่งไม่มีหรอก ไอ้เหี้ยดูตรงไม่มีแล้วอยากมาเนี่ยเอาไป เอาข้าวไม่แดก เอาเอานี่เอานี่เอาแล้วเอาเพิ่มให้มันถุงนึง ไปสัตว์เอาไปแดก เมียมาคืนกูนะไอ้เหี้ยมึงเสียค่าขันเนี่ยสองพันเสียได้แปลกนะ อยากรวยเหี้ยเสียสองพันเออบ้าไปแล้ว ไปใกล้ เอาแมสออกไม่ต้องอาย หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะมึงเข้าใจมึงอย่าฝืนรู้ป่ะเออ ตาครับอ่าไว้ดูไว้ หลับตา หลับตาหลับตาหลับตาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสวโนมรณังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทาเวสโนจะตุมมหาราชิกายะขะมันตามัทะโตเวสะภุสะพุทธังอพุทโธทาเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอาขันให้กูดูสักขะทาวุธังสักขะไม่ใช่ขันตีนี่ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะออกมาเวสะภุสะออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาเวสะภุสะออกมาสักขะทาวุธังไอ้ผีสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังออกไปขันสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังที่อยู่ในตัวในกายมึงนะไอ้ผีนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมึงดูไว้นะที่ดูทางบ้านนะมึงดูเอาไว้ที่รับขันไว้นะกูไม่รู้ที่มึงบูชาอยู่มึงบูชาผีกันหรือเปล่าสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมารูปดิญาติ สักขะทาวุธังรูปดิมารูปดิ
ญาติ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 มีใครบ้างญาติมานี่ญาติมา
ญาติมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ใครเป็นญาติมานี่เลยเพื่อนก็ได้เพื่อนมาเลยนี่
ญาติไม่มีไอ้เหี้ยไม่มาเลย กูนี่ไม่ใช่ญาติเลยนะไอ้ห่า
เออ
ออกไป
รูปลงรูปหลังเออ
ฮะ มึงนี่เอาผีมาให้กูทั้งสามตัวเลยนะไอ้ห่าแล้วขันแม่งล้วนๆนะกูพิสูจน์ได้นะเอาขันใกล้ๆเอาใกล้ๆตีนกูเดี๋ยวกูจะจัดการขันก่อน ขี้ออกมาด้วยมึงไง ขี้ออกมา ไอ้ใครที่มีอยู่ที่บ้านนะมึงจงพึงระวังไว้นะว่าเป็นขันกูหรือขันผีนะไอ้สิ่งที่มันจับยักษ์ขึ้นมาเนี่ยมันคือผีหรืออะไรมึงอย่าไปรับถ้ามึงดูคลิปกูไว้นะมึงแค่รักครูบาอาจารย์อยู่ในใจมึง มึงอยากบูชาอะไรมึงสร้างท่านเหมือนกูเนี่ยกูบูชาปู่กูสร้างปู่ เออ
อาจารย์บอกด้วยแม่นัดห้ามมานะ
อย่ามานะเยี่ยไม่นัดอ่ะกูด่าไล่กลับเลยนะกูไม่ใช่อาจารย์สายแบ๊วเลยฮะ กูอาจารย์สาย dark เลยแหละที่มึงเห็นนะเสื้อกูยังดำเลยกูไม่นุ่งขาวห่มขาวนะกูไม่ใช่นักบวชนะที่มึงบอกอ่ะ กูเป็นนักรัก รู้ป่ะ แหมเหี้ยยิ้มยิ้มไอ้ชิบหาย ไอ้ขันตัวนี้ ทำไมมันลาขึ้นขนาดนี้ ไอ้สัตว์จะตามตีกูเป็นบักทะยักไหมเนี่ย ไปนะมึงอย่ามาเกาะมาแกะลูกศิษย์กูนะตอนนี้มันเป็นลูกศิษย์กูเรียบร้อยแล้วนะไปตามทางของมึงนะไปตามทางของมึงซะนะไอ้พวกผีนะที่อยู่ในขันนี้นะออกไปนะอย่ามาเกาะมาแกะนะมาวอมาแวนะ ไปซะนะพวกมึงนะ ไปเอาเอาไปทิ้ง มึงเอาไปทิ้งถังขยะไหนก็ได้อย่าทิ้งหน้าบ้านกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งผีเต็มบ้านเลยแค่นี้ก็เยอะอยู่แล้วผีไอ้เหี้ย อาบอาบอาบ เอามึงมึงเอาขึ้นมาได้ไอ้เหี้ยมึงก็เอากลับไปดิเอาไปทิ้งถังขยะข้างทางนู่นมึงห่อไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่เกียวมาเอามาได้ไอ้สัตว์ขากลับไม่ให้ขึ้นรถ มึงนี่มึงเห็นยังมาสามคนกี่คนขันเนี่ยแม่งโดนทั้งหมดเลยนะพวกมึงชีวิตแม่งวิบัติเพราะอะไร ฮะเอาข้าวกลับไปแดกด้วยนะกูให้ข้าวไปแล้วนะอีห่ากูไม่ได้เอาตังค์นะเสียสองพันเสียได้มากับกูไม่เสียสักบาทแถมได้ข้าวไปแดกด้วย แน่นอนจริงๆไอ้เหี้ย ไม่มีตังค์อย่ามาเออมาใส่บริจาคให้กูนะกูไม่รับนะคนมีตังค์นะมึงรู้ป่ะ กูไม่เอานะคนที่มีตังค์ ไม่มีตังค์อย่าอายนะบอกกูอย่างเดียวว่าไม่มีคือไม่มีรู้ป่ะเวลามีมาที่หลังได้ มีพึ่งเอาไปทิ้งข้างนอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวถังขยะเต็มแล้วไม่เอา ไว้มึงไปไว้ที่ไหนก็ได้มึงไปโยนน้ำทิ้งก็ได้กูตะกดเรียบร้อยแล้ว เออไกลๆเลยพอไอ้เหี้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันจะเต็มเอาไปทิ้งขยะดีกว่า ไปอาบน้ำนะแล้วจะดีขึ้นเอาถั่วมานี่อย่าไปเชื่อนะไอ้ห่าไป ดูต่อไปมาเปิดพัดลมร้อน อ่า